เดี๋ยวผมจะออกมานะ สวัสดีครับสำหรับหลายๆท่านนะครับ เผอิญว่าวันนี้ได้ไปเจอ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับอีกแบบหนึ่งนะฮะ ที่กำลังมาใหม่นะครับ ที่เป็นลักษณะที่เป็น ทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็น กล่องในลักษณะคือเป็นหม้อไฟเกาหลีนะครับที่เขาเขียนมานะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เท่าที่สอบถามมานะครับก็จะมีอยู่สี่รสนะฮะ ก็คือรสนี้นะฮะก็คือรสต้มยำกุ้งนะครับเราจะดูตรงนี้นะฮะรสต้มยำกุ้ง รสหมูสับนะฮะแล้วก็รสรส รสเผ็ดนะฮะเขียนว่ารสเผ็ดนะฮะตรงนี้นะเขียนว่ารสเผ็ด และอีกอันหนึ่งก็คือรสชาบูน้ำดำนะครับ ที่ที่มีให้เห็นนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูก่อนนะครับว่า หน้าตาข้างข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับ แกะกันเลยนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับหม้อไฟเกาหลีนะฮะ ก็จะ มีทรงนะรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เมื่อเราแกะมานะฮะเราก็จะเจออันนี้ก่อนนะฮะ แบบนี้นะครับแล้วก็ ขออนุญาต เป็นแบบนี้นะฮะหน้าตารูปทรงนะฮะจะเป็นแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็จะมี ช้อนส้อมนะครับเหมือนเดิมนะฮะช้อนส้อมช้อนส้อมเหมือน เหมือนปกติทั่วไปนั่นแหละนะครับแล้วก็จะมี แบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีแผ่น นะครับแล้วก็จะมี แบบนี้ให้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า จะใช้งานได้ไหมนะฮะ ว่า ในส่วนของตัวนี้นะฮะผลออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ ไปดูนะฮะเพราะว่าในเมืองไทยตอนนี้ก็จะรู้สึกว่าจะมี แบบนี้เกิดขึ้นเยอะแล้วนะครับเห็นมีสองนะฮะอันหนึ่งเป็นทรงกลมนะฮะ อีกอันหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะ ใส่นะฮะใส่มาม่าลงไปนะครับเหมือนเดิมนะครับ ที่เป็นปกติ จะลองดูนะครับว่า ตัวของมาม่านะฮะ จะผลออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะ ก็ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะฮะก็คือ ไข่นะครับก็ลองดูก่อนนะครับว่าไข่นะฮะ ผมให้ดูก่อนนะครับว่า เราจะใส่ไข่ลงไปอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับไข่ แล้วก็อีกอันนึงที่เราจะใส่ลงไปก็คือ ต้นหอมนะครับต้นหอมแล้วก็ เดี๋ยวหั่นก่อนนะครับ แต่แนะนำให้เป็นผักที่สุกเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งอะไรพวกนี้นะฮะ เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ โอเคนะครับเราตอนนี้เรามา ได้ตรงนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราใส่น้ำไปก่อนนะฮะเตรียมก่อนนะฮะ อันนี้ไม่ได้มีมีขีดบอกนะครับว่าเราใส่น้ำแค่ไหนนะฮะ น้ำไปอีกนิดนึงนะฮะ เสร็จแล้วก็เติมด้วยไข่นะครับเติมด้วยไข่แบบนี้เลยนะครับ ก็วางข้างบนอ่าวางตรงนี้เลยก็ได้นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็แผ่นนี้นะฮะแผ่นเมนูแผ่นสำหรับ อาหารตรงนี้นะฮะ ก็เขาจะมีขีดบอกไว้นะครับก็ด้านบนตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ ตรงขอบตรงนี้นะครับ มองเห็นไหมฮะ ตรงขอบก็จะมีนะครับอันนี้ก็เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับที่ ที่ผมเองก็เพิ่งเคยเจอนะฮะเลยก็เอามา รีวิวให้กับหลายๆท่านได้เห็นนะครับก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะเติมน้ำเข้าไปนะครับ เติมน้ำลงไปเลยนะฮะ โอเคนะครับพอเราเติมน้ำเข้าไปเสร็จปุ๊บนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวทำ ปฏิกิริยานะครับแล้วก็ ปิดฝานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ นะฮะตอนนี้ ทุกท่านลองดูนะครับลองฟังเสียงดูนะฮะ เห็นไหมครับผมเอาไมโครโฟนนะฮะ ไปไว้ใกล้ๆตรงนี้เลยนะฮะก็จะมี มีควันโผล่ขึ้นมาแล้วข้างบนตรงนี้นะครับ ขออนุญาตปิดด้านข้างแน่นๆก่อนครับ ก็ค่อนข้างเร็วนะครับปฏิกิริยาตรงนี้นะฮะ ก็คงต้องรอไปอีกประมาณเจ็ดถึงแปดประมาณสิบนาทีนะครับ เสียงของตัวนี้นะก็จะ เบาลงนะครับเสียงของ การต้มน้ำร้อนนะฮะก็จะเบาลงนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดูนะครับว่า ผลที่ได้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะแต่ทีนี้การเปิดแบบนี้นะฮะ เปิดแบบธรรมดาโลกไม่จำนะฮะเราต้อง เปิดแบบนี้นะครับ โอ้โหมาแล้วนะครับ ก็จะร้อนนิดนึงนะฮะ โอ้หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะ อยู่ในลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ ก็หลายๆท่านดูนะครับว่าหน้าตาของเขาจะประมาณนี้เลยนะฮะ เห็นไหมครับ ตัวที่ ขออนุญาตใช้ปากกานะฮะ นะด้านขอบตัวนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็น ปิดหมดเลยนะฮะตัวที่มีปฏิกิริยาเคมีเกี่ยวกับความร้อนนะฮะ จะไม่ไม่โผล่ขึ้นมาเลยนะครับไม่มีตรงนี้นะฮะ ก็จะมีแต่ไอของน้ำเท่านั้นนะครับ ไอระเหยของน้ำเท่านั้นนะฮะที่ ที่โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยว ลองไปดูกันนะครับ ผมจะออกมานะ นี่ก็ปล่อยลงไปนะฮะ ครับเมื่อ เราเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะทานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ ท้ายรถนะฮะโรงนาป่าเขาข้างลำธารนะฮะ บนที่ทำงานหรือคลานในอุโมงค์นะครับ หรือในห้องครัวยามดึกๆนะครับเราก็สามารถที่จะ ทำนะฮะแล้วก็ทานเองได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะสะดวกสบายนะฮะสำหรับหลายๆท่านนะครับเนาะกับของใหม่นะฮะที่เรารีวิวนะฮะก็ถ้าเกิดว่าบางท่านนะฮะชอบความเปรี้ยวนะฮะ เราก็จะเพิ่มมะนาวลงไปอีกนิดนึงก็ได้นะฮะ หรือบางท่านก็อาจจะชอบผักนะฮะในส่วนต่างๆก็สามารถที่จะ ทำได้นะฮะก็ สำหรับวันนี้นะฮะก็การรีวิวนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะ ที่เข้ามาใหม่ๆนะฮะในเมืองไทยเราแล้วก็ ในตลาดบ้านเรานะครับก็สามารถที่จะ ซื้อมารับประทานได้นะฮะ โดยทั่วไปนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์นะฮะกดติดตามนะครับ สำหรับช่องไทยโลคอลฟู้ดด้วยนะครับก็เจอกันในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ